ในอดีตกาลอาณาจักรอินเดียโบราณยังเต็มไปด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราชผู้เปี่ยมด้วยศรัทธาในพระธรรมและปณิธานที่แรงกล้าได้ทำการสร้างพระเจดีย์ขึ้นถึง แปดหมื่นสี่พัน แห่งทั่วชมพูทวีปเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ทรงอัญเชิญมาจากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆซึ่งบรรจุไว้หลังจากการค้นพบที่ซ่อนพระธาตุในตำนานธาตุนิทานพระเจ้าอโศกมีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะทำพิธีสักการะบูชาพระธาตุเหล่านั้นให้ครบเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันโดยพระองค์ตั้งใจว่าจะทำพิธีนี้เป็นการเฉลิมฉลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพื่อให้คนทั้งแผ่นดินได้เห็นถึงพระเกียรติของพระพุทธเจ้าแต่ในความมุ่งมั่นนี้พระเจ้าอโศกกลับมีความกังวลว่าในระหว่างที่พิธีกำลังดำเนินไปอาจมีผู้ไม่หวังดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพญามารผู้ซึ่งเกลียดชังการบูชาของพระพุทธศาสนาเข้ามาก่อกวนทำลายงานได้พระองค์จึงได้ไปปรึกษากับพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลและปีชาญาณทั้งหลายเพื่อหาวิธีป้องกันการรบกวนจากพญามารแต่ทว่าพระภิกษุสงฆ์ทุกองค์กลับนิ่งเงียบไม่มีผู้ใดกล้าอาสาไปเผชิญหน้ากับพญามารเลยจนกระทั่งพระสงฆ์เถระอาวุโสรูปหนึ่งลุกขึ้นกล่าวว่าหากพระองค์ทรงต้องการผู้ที่จะสามารถปกป้องพิธีได้จริงก็จำเป็นต้องไปนิมนต์พระอุปคุตเถระผู้ทรงญาณสมาบัติอันสูงยิ่งและมีอิทธิฤทธิ์ที่สามารถทรมานพญามารให้ยอมสยบได้พระเจ้าอโศกทรงนิ่งฟังด้วยความแปลกใจเนื่องจากพระอุปคุตเถระเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แพร่หลายไปทั่วแคว้นเท่านั้นผู้คนล่ำลือกันว่าท่านเป็นพระผู้มีฤทธิ์อยู่ในมหาสมุทรลึกและไม่เคยขึ้นมาบนแผ่นดินเลยพระเถระอาวุโสกล่าวเสริมว่าในครั้งที่สมเด็จพระบรมครูยังพระชนมายุอยู่ได้เคยพยากรณ์ไว้ว่าต่อไปในอนาคตจะมีพระภิกษุชื่อว่าอุปคุตเถระผู้ซึ่งจะทรมานพญามารให้พ่ายแพ้ต่อมหิทธานุภาพและจะทำการรักษาการบูชาครั้งใหญ่เช่นนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปได้เมื่อได้ยินคำทำนายนี้พระภิกษุสงฆ์เถระต่างชื่นชมยินดีและพร้อมใจกันส่งตัวแทนสองรูปออกเดินทางไปยังท้องทะเลลึกเพื่อนิมนต์พระอุปคุตเถระขึ้นมาปกป้องพิธีสักการะบูชาครั้งสำคัญในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ห่างไกลจากสายตาผู้คนปราสาทแห่งสมุทรที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้น้ำลึกเป็นที่พำนักของพระอุปคุตเถระพระผู้ทรงฤทธิ์และสงบสำรวมในสมาธิที่ล้ำลึกท่านปลีกวิเวกอยู่เพียงลำพังเพื่อบำเพ็ญเพียรและรักษาฌานสมาบัติไม่มีผู้ใดได้เห็นหรือได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับท่านเป็นเวลานานจนกระทั่งวันนี้ที่คำทำนายของพระบรมครูกำลังจะเป็นจริงเมื่อตัวแทนพระภิกษุทั้งสองรูปมาถึงริมฝั่งทะเลท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานและนิมนต์ขอพระอุปคุตเถระขึ้นมาจากท้องทะเลลึก เสียงสวดมนต์อันเปี่ยมด้วยศรัทธาดังก้องขึ้นในท้องฟ้าสีคราม ในชั่วอึดใจเดียวท้องฟ้ากลับกลายเป็นสีเทาหม่นมีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากท้องทะเลและในบัดนั้นพระอุปคุตเถระก็ปรากฏตัวขึ้นท่านยืนอยู่ตรงหน้าเหล่าพระภิกษุด้วยร่างที่สูงสง่าและเปี่ยมไปด้วยอำนาจแห่งสมาธิและเมตตาท่านพระอุปคุตเถระยิ้มบางๆเมื่อได้ยินจุดประสงค์ของการนิมนต์ครั้งนี้ท่านกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าอาตมาขอน้อมรับหน้าที่ในการปกป้องพิธีบูชาพระบรมธาตุขอให้ทุกท่านสบายใจเถิดอาตมาจะเผชิญหน้ากับพญามารและทำให้เขายอมสยบลงในธรรมได้ หลังจากที่พระอุปคุตเถระได้ตอบรับคำเชิญของพระเจ้าอโศกมหาราชท่านขึ้นจากปราสาทในท้องมหาสมุทรสู่แผ่นดินเหล่าพระภิกษุชาวเมืองต่างชื่นชมยินดีในความเมตตาและอิทธิฤทธิ์ที่ท่านจะนำมาเพื่อปกป้องพิธีบูชาอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางการสักการะบูชาที่พระเจ้าอโศกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ริมฝั่งแม่น้ำคงคาบรรยากาศรอบงานเต็มไปด้วยความงดงาม มีดวงประทีปนับไม่ถ้วนจุดประดับอยู่ทั่วลานพระมหาเจดีย์ เสียงสังและดนตรีบรรเลงประสานกันอย่างไพเราะ ชาวเมืองและพระภิกษุสงฆ์นับพันมาชุมนุมเพื่อแสดงความเคารพพระบรมสารีริกธาตุ ในขณะที่งานกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่น พญาวสวัตตีซึ่งเกลียดชังการบูชาและการสักการะในพระพุทธศาสนาได้สังเกตเห็นพิธีนี้จากชั้นปรนิมิตวสวัตตีเทวโลกซึ่งเป็นที่พำนักของเหล่ามารผู้มีใจบาปและฤทธิเดชแข็งแกร่งพญามารรู้สึกโกรธเกรี้ยวอย่างยิ่งหวังจะทำลายงานบุญและดับแสงสว่างของประทีปที่ส่องแสงไปทั่วแม่น้ำคงคา พญามารจึงใช้ฤทธิ์บันดาลให้เกิดมหาพายุอันรุนแรงพัดลมแรงจากทิศทางไกลเข้ามากระหน่ำหวังจะดับประทีปทุกดวงแม้ประชาชนจะตกใจหวาดกลัวแต่พระอุปคุตเถระกลับสงบนิ่งท่านหลับตาและตั้งจิตอธิษฐานใช้ฤทธิ์อธิษฐานด้วยความมั่นคงบันดาลให้ลมพายุของพญามารอันตรธานไปเหมือนปลิดทิ้งพายุที่บังเกิดขึ้นกลับหายไปจากลานพิธีโดยสิ้นเชิงทำให้ชาวบ้านและพระภิกษุสงฆ์ต่างตะลึงและชื่นชมในปาฏิหาริย์ของท่านแต่พญามารไม่ยอมแพ้ท่านคิดแผนใหม่และบันดาลให้เกิดฝนกรดเม็ดทรายร้อนแรงดังเปลวเพลิงตกลงมาหวังจะทำให้ทุกสิ่งลุกเป็นไฟและสร้างความหวาดกลัวให้กับผู้มาร่วมพิธีพระอุปคุตเถระเห็นเช่นนั้นก็ไม่ลังเลท่านอธิษฐานอีกครั้งใช้ฤทธิ์ยกเอาเม็ดทรายกรดที่ลุกเป็นเปลวเพลิงออกไปนอกขอบเขาจักรวาลฝนกรดที่ตกลงมาก็หายไปอย่างสิ้นเชิงประหนึ่งว่ามันไม่เคยปรากฏอยู่แต่แรกชาวบ้านที่เฝ้ามองต่างพากันโห่ร้องด้วยความยินดี พระอุปคุตเถระยืนอยู่ท่ามกลางหมู่ชนด้วยความสงบนิ่งไม่แสดงท่าทีตื่นตระหนกแม้แต่น้อยพญามารวสวัตตีมองลงมาด้วยความพิโรธที่แผนการทุกอย่างถูกยับยั้งโดยฤทธิ์ของพระอุปคุตเถระคำทำนายของพระบรมครูเริ่มเป็นที่ประจักษ์พญามารตระหนักได้ว่าภิกษุรูปนี้ไม่ใช่เพียงนักบวชผู้สงบเพียงธรรมดาแต่เป็นผู้ที่มีฤทธิ์แห่งอธิษฐานและสมาบัติอย่างแท้จริงแต่ถึงกระนั้นพญามารยังคงคิดหาหนทางที่จะล้มล้างพิธีบูชาในครั้งนี้ เมื่อพญามารเห็นว่าฝนกรดและพายุไม่สามารถขัดขวางการบูชาได้ก็เกิดความโกรธและพิโรธอย่างยิ่งเขาจึงบันดาลให้เกิดหาฝนหลายชนิดถาโถมเข้ามาอย่างรุนแรงเริ่มด้วยฝนลมกรดที่พัดกระหน่ำหวังให้ทุกสิ่งทุกอย่างละเนระนาดต่อด้วยฝนน้ำกรดที่ร้อนระอุเผาทุกอย่างที่มันตกลงไปไม่เพียงเท่านั้นพญามารยังบันดาลฝนอาวุธที่ปลิวล่องลอยมาจากฟ้าทั้งหาฝนเปลือกตมที่เน่าเหม็นกระทบผู้คนและพื้นดินอย่างไม่หยุดยั้งพระอุปคุตเถระเห็นเช่นนั้นท่านไม่แสดงอาการหวั่นไหวแม้แต่น้อยท่านรวบรวมสมาธิตั้งจิตอธิษฐานและใช้ฤทธิ์ของท่านหอบหาฝนทั้งห้าประการที่พญามารบันดาลขึ้นพัดพามันออกไปยังนอกขอบเขาจักรวาลอย่างรวดเร็วหาฝนเหล่านั้นหายวับไปดังหายไปในความว่างเปล่าทุกคนต่างอัศจรรย์ในอำนาจของพระมหาเถระที่ปัดเป่าอันตรายให้หมดสิ้นเมื่อพญามารเห็นแผนการทั้งหมดล้มเหลวก็ยิ่งโมโหรุนแรงเขาจึงเนรมิตกายให้กลายเป็นโคใหญ่วิ่งพุ่งตรงเข้ามาหวังจะชนดวงประทีปให้ดับสิ้นท่านพระอุปคุตเถระเห็นดังนั้นก็แปลงกายเป็นพยัคฆ์ใหญ่ที่ทรงพลังกระโจนเข้าหาโคอย่างรวดเร็วโคใหญ่ตกใจกลัวร้องเสียงดังก้องไปทั่วลานพิธีทั้งหมดยิ่งเงียบลงทุกสายตามองไปที่การประลองอันดุเดือดระหว่างพยัคฆ์และโคในการปะทะครั้งนี้โคไม่สามารถสู้พยัคฆ์ได้จึงล้มลงด้วยความพ่ายแพ้พญามารจึงแปลงร่างอีกครั้งเป็นนาคราชมีเจ็ดเศียรซึ่งลุกโชนไปด้วยความโกรธเขาใช้เศียรทั้งเจ็ดเข้าคาบพยัคฆ์หวังจะหักหานพลังแต่พระอุปคุตเถระก็แปลงกายอีกครั้งเป็นพญาครุฑตัวใหญ่บินโฉบลงมาใช้กรงเล็บจับเศียรของนาคราชไว้ลากมันไปมาจนสิ้นแรงและยอมจำนนอีกครั้งเมื่อพญามารเห็นว่าร่างของนาคราชไม่อาจจะเอาชนะพญาครุฑได้จึงเปลี่ยนร่างเป็นยักษ์อันน่าเกรงขามถือกระบองทองแดงขนาดใหญ่เท่าลำตาลแกว่งเข้าหาพญาครุฑด้วยความรุนแรงท่านพระอุปคุตเถระเห็นดังนั้นจึงทิ้งร่างครุฑและแปลงกายเป็นยักษ์ที่ใหญ่โตกว่ายักษ์ของพญามารสองเท่าท่านถือกระบองสองอันที่ส่องแสงร้อนแรงดังเปลวเพลิงแกว่งเข้าหายักษ์ของพญามารอย่างไม่ยั้งพญามารเริ่มหวาดกลัวและถอยหลังไม่ว่าจะแปลงกายเป็นสิ่งใด ท่านพระอุปคุตเถระก็สามารถแปลกายตามได้ทุกครั้งและยังเหนือกว่าถึงสองเท่า พญามารคิดในใจว่าข้าจะแปลงร่างอย่างไรก็แพ้ท่านสมณรูปนี้ทุกครั้งข้าจะต้องทำอย่างไรดีหากยังฝืนสู้ต่อไปเห็นทีจะพ่ายแพ้เป็นแน่แท้ในที่สุดพญามารก็รู้สึกท้อแท้และยอมรับว่าไม่อาจเอาชนะท่านพระอุปคุตเถระได้พญามารจึงคืนร่างของตนปรากฏกายเป็นพญามารตามเดิมและยืนสงบนิ่งอยู่เบื้องหน้าพระมหาเถระ ท่านพระอุปคุตเถระยิ้มบางๆอย่างสงบพร้อมกับมองพญามารด้วยสายตาแห่งความเมตตาและความมั่นคงแล้วกล่าวว่าดูก่อนท่านพระยามารบัดนี้ถึงเวลาแล้วที่ท่านควรจะเลิกคิดชั่วและตั้งตนอยู่ในศีลธรรม ท่านพระอุปคุตเถระกล่าวด้วยเสียงอันสงบพญามารก้มศีรษะและยอมรับความพ่ายแพ้ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีของประชาชนที่ได้เห็นชัยชนะอันศักดิ์สิทธิ์ หลังจากการประลองฤทธิ์อย่างยาวนานพระอุปคุตเถระได้พิจารณาเห็นว่าพญามารยังมิได้สิ้นความพยศท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานพลันแปลร่างจากยักษ์ใหญ่กลับมาเป็นพระเถระในคราบสมณะธรรมดาแต่เปี่ยมด้วยอำนาจแห่งจิตอันสงบและมั่นคงพระเถระเนรมิตให้เกิดอสุภสุนัขสัตว์ร้ายแห่งป่าช้าที่มีกลิ่นเหม็นคละคลุ้งกายของมันเต็มไปด้วยหมู่หนอนนับพันที่แหวกว่ายอยู่ตามร่างกายเมื่อสุนัขนี้ปรากฏขึ้นมันตรงเข้าผูกพันรอบคอของพญามารทันทีพญามารสะดุ้งตกใจแต่ไม่สามารถปลดพันธนาการนี้ได้ท่านพระอุปคุตเถระกล่าวขึ้นอย่างสงบแต่ทรงอำนาจว่าดูก่อนพญามารแม้แต่ท้าวมหาพรหมหรือเทพเจ้าทั้งหลายก็ไม่สามารถปลดเปลื้องพันธนาการนี้ได้นี่เป็นบทเรียนที่ข้าจะสอนท่านให้รู้ว่าอำนาจใดๆก็ไม่สามารถเทียบเคียงได้กับธรรมะและความสงบแห่งจิตท่านจงไปเสียจากที่นี่เถิดพญามารซึ่งถูกพันธนาการด้วยอสุภสุนัขเดือดร้อนและละอายต่อเทพยดาทั้งหลายไม่รู้ว่าจะทำประการใดดีจึงตัดสินใจเหาะขึ้นไปยังสำนักของท้าวมหาราชทั้งสี่ผู้เป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่หวังให้ช่วยปลดเปลื้องพันธนาการนี้ออกเมื่อท้าวจาตุมมหาราชเห็นพญามารที่มีอสุภสุนัขพันอยู่รอบคอต่างก็พากันตกตะลึงและเอ่ยถามว่าพญามารเหตุใดท่านจึงมีอสุภสุนัขพันธนาการอยู่รอบคอเช่นนี้พญามารเล่าเหตุการณ์ให้ท้าวจาตุมมหาราชทั้งสี่ฟังและกล่าวว่าพระภิกษุผู้มีนามว่าอุปคุตเถระเป็นผู้ทำพันธนาการนี้ข้าขอวิงวอนให้ท่านช่วยปลดเปลื้องออกจากคอของข้าด้วยเถิดทว่าท้าวมหาราชกลับกล่าวว่าข้าแต่พญามารพระอุปคุตเถระนั้นเป็นผู้ทรงอำนาจและมีสมาบัติสูงส่งพวกเรามิอาจแก้พันธนาการที่ท่านกระทำไว้ได้ท่านจงไปหาพระมหาเถระผู้นั้นและขอให้ท่านปลดเปลื้องเอาเถิด พญามารได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสิ้นหวัง จึงเดินทางต่อไปยังสำนักของท้าวสหัสนัยและเทพเจ้าอีกหลายองค์แต่คำตอบก็ได้กลับเหมือนกัน ท้าวสหัสนัยและเทพเจ้าเหล่านั้นต่างยำเกรงพระอุปคุตเถระและไม่มีใครกล้าแก้พันธนาการให้พญามารได้ พญามารเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางและสิ้นหวังในทุกทาง จึงกลับมายังลานพิธีที่พระอุปคุตเถระประทับอยู่ เขาคุกเข่าลงเบื้องหน้าพระเถระอย่างสิ้นฤทธิ์พร้อมทั้งนอบน้อมกล่าวขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงชัย ข้าขอยอมรับในพลังและเมตตาธรรมของท่าน โปรดช่วยปลดเปลื้องพันธนาการนี้จากคอของข้าด้วยเถิด ข้าไม่อาจต่อสู้หรือคิดบาปร้ายใดต่อท่านได้อีกแล้ว ข้ายอมแพ้โดยสิ้นเชิง ท่านพระอุปคุตเถระยิ้มอย่างสงบแล้วกล่าวว่า ดูก่อนพญามาร บัดนี้เจ้าจงละจิตใจบาปและมุ่งสู่การกลับใจในความดี หลังจากการต่อสู้และประลองฤทธิ์อย่างยาวนาน พระอุปคุตเถระได้พิจารณาเห็นว่าพญามารผู้ดื้อรั้นนี้จำเป็นต้องได้รับบทเรียนสุดท้ายที่ลึกซึ้ง ท่านจึงปลดอสุภสุนัขที่เคยพันธนาการไว้รอบคอของพญามารออก แล้วใช้กายประคตหรือประคตเอวของท่านผูกพันรอบคอของพญามารแทนพระอุปคุตเถระเนรมิตให้ประคตเอวยืดยาวออกไปรอบภูเขาสูงใหญ่และกล่าวต่อพญามารว่าจงอยู่ในที่นี้จนกว่าพิธีบูชาพระมหาสถูปของพระเจ้าอโศกมหาราชจะสำเร็จครบเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวันแล้วเจ้าจึงจะเป็นอิสระเมื่อได้ฟังคำนี้พญามารซึ่งสิ้นหนทางดิ้นรนต้องยอมจำนนต่อพันธนาการนั้นอย่างเลี่ยงไม่ได้จึงต้องอยู่ประจานตัวเองไว้กับภูเขาท่ามกลางความสะเทือนใจและความละอายอย่างยิ่งท่านพระอุปคุตเถระได้กลับมาหาพญามารณภูเขาสูงที่พันธนาการไว้ท่านบังกายอยู่และเฝ้าฟังเสียงคำลำพันของพญามารเมื่อพญามารรู้สึกได้ถึงการปรากฏของพระอุปคุตเถระเขาจึงถอนหายใจและเอ่ยด้วยน้ำเสียงสำนึกในความพ่ายแพ้พญามารรำลึกถึงอดีตและกล่าวว่าครั้งที่พระพุทธองค์ยังประทับบนบัลลังก์ใต้ร่มมหาโพธิ์ข้าเคยพยายามทำร้ายพระองค์ด้วยอาวุธแห่งจักรวาลอันคมกล้าแต่เพราะพระบารมีสามสิบทัศอันประเสริฐพระองค์จึงใช้เพียงความสงบทำให้จากนั้นกลายเป็นกุสุมบุปผาที่ลอยอยู่บนอากาศข้าตระหนักในพระเมตตาแห่งพระพุทธคุณนั้นและบัดนี้เมื่อข้าต้องยอมจำนนอีกครั้งข้าขอรำลึกถึงพระมหากรุณาอันเปี่ยมด้วยธรรมน้ำเสียงของพญามารสำนึกถึงการกระทำบาปในอดีตพร้อมเอ่ยคำสรรเสริญพระพุทธคุณว่าสมเด็จพระชินสีห์ผู้เป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลายจงมาเป็นที่พึ่งแก่ข้าด้วยเถิดในยามนี้ข้าผู้ชื่อว่าวสวัสดีมารได้เคยกระทำร้ายต่อพระผู้มีพระภาคหลายครั้งแต่พระองค์ไม่เคยทำร้ายตอบกลับแก่ข้าเลยแต่กาลบัดนี้พระอุปคุตเถระกลับทำให้ข้าได้เรียนรู้ในบทเรียนนี้ ด้วยความสำนึกผิดและโทมนัสพญามารจึงเอ่ยคำปณิธานอันยิ่งใหญ่ว่าข้าปรารถนาที่จะบำเพ็ญเพียรให้บริสุทธิ์ขอตั้งปณิธานในอนาคตข้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าบังเกิดในโลกเพื่อจะได้กรุณาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากทุกข์เมื่อพระอุปคุตเถระได้ยินคำปณิธานของพญามารท่านจึงปรากฏตัวและเข้าไปแก้พันธนาการด้วยมือของตัวเองท่านกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่าข้าแต่ท่านเทพบุตรท่านได้ตั้งใจปรารถนาพุทธภูมิด้วยจิตที่บริสุทธิ์นับจากนี้ตัวท่านก็เป็นปูชนียบุคคลคือเป็นพระโพธิสัตว์ควรที่สรรพสัตว์จะเคารพบูชาขอให้ท่านละทิ้งจิตบาปอย่าทำกรรมอันหยาบช้าอีกพญามารก้มลงนอบน้อมต่อพระอุปคุตเถระด้วยความเคารพยิ่งและขอให้ท่านอโหสิกรรมในอดีตพระอุปคุตเถระยิ้มพร้อมกล่าวว่าดูก่อนพญามารอาตมะไม่ได้เคยถือโทษท่านเหล่านี้มีพันธกรรมเพื่อชี้นำท่านไปสู่ทางแห่งความดีงามและบัดนี้เมื่อท่านสำนึกแล้วก็ขอให้จงรักษาความดีและมุ่งปณิธานที่ตั้งไว้ หลังจากที่พญามารแสดงความสำนึกในบาปพระอุปคุตเถระได้เกิดความคิดขึ้นด้วยจิตเคารพในองค์พระศาสดาท่านจึงขอร้องให้พญามารแปลงกายเป็นองค์พระพุทธเจ้าเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์และมหาชนได้เห็นภาพของพระองค์ผู้ทรงธรรมอีกครั้งพระอุปคุตเถระกล่าวต่อพญามารว่าดูก่อนพญามารบัดนี้ท่านเคยเห็นพระพุทธองค์ในยามทรงมีพระชนท่านจงได้ช่วยแปลงกายเป็นองค์พระชินสีพร้อมทั้งพระอัครสาวกทั้งสองข้างเพื่อให้พวกเราทั้งหลายได้เห็นและถวายสักการะต่อพระพุทธสรีระรูปนั้นอาตมาภาพมิทันได้เห็นพระองค์ขออนุญาตให้ท่านเมตตาพญามารนิ่งคิดและในที่สุดก็ตอบว่าข้าพเจ้าจะยินดีแปลงกายให้เป็นองค์พระพุทธเจ้าและให้เห็นพระอัครสาวกทั้งคู่แต่ขอท่านอย่าได้นมัสการข้าพเจ้าเป็นอันขาดเพราะนี่เป็นเพียงภาพนิมิตมิใช่พระพุทธองค์ที่แท้จริงท่านพระอุปคุตเถระรับคำด้วยความนอบน้อมจากนั้นพญามารก็เข้าไปในป่าและตั้งจิตอธิษฐานแปลงกายภาพนิมิตของพระพุทธองค์ปรากฏขึ้นต่อหน้าปรากฏพระวรกายอันสูงส่งพร้อมด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการส่องแสงสว่างพระฉัพพรรณรังสีงดงามมีคู่พระอัครสาวกและพระอสีติมหาสาวกบริวารลายล้อมอย่างสง่างามท่านพระอุปคุตเถระพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุและประชาชนจำนวนมากเห็นภาพนิมิตของพระพุทธองค์แล้วจึงเกิดจิตปีติยิ่งนักทุกคนต่างน้อมถวายเบญจางคประดิษฐ์ด้วยจิตอันเคารพพร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนอันหอมหวนมหาชนเปล่งเสียงสวดมนต์บูชาดังได้เห็นองค์พระพุทธชินสีเสด็จกลับมายังโลกอีกครั้งท่านพระอุปคุตเถระน้อมลงกราบพระพุทธสรีระรูปนั้นด้วยเบญจางคประดิษฐ์ลืมคำสัญญาต่อพญามารไปชั่วขณะด้วยจิตที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความเอิบอิ่ม เมื่อพิธีสักการะสิ้นสุดพญามารจึงค่อยๆละภาพนิมิตนั้นและกลับคืนสู่ร่างเดิมของตน เขาเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า ข้าแต่ท่านพระอุปคุตเถระ ข้าพเจ้าได้ขอแล้วว่าอย่าได้นมัสการข้าพเจ้า ไฉนท่านจึงถวายวันทนาแก่ข้าพเจ้าผู้เป็นมารเล่า พระอุปคุตเถระตอบกลับด้วยความสงบนิ่งว่าอาตมาภาพมิได้นมัสการท่าน แต่เป็นการถวายบูชาต่อองค์พระบรมศาสดา และพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย พระพุทธคุณที่ปรากฏในนิมิตนั้น คือสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ที่นำทางสรรพสัตว์และขอให้ท่านรำลึกถึงคุณอันยิ่งใหญ่นี้เพื่อยังจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น คำตอบของพระอุปคุตเถระทำให้พญามารเกิดความซาบซึ้งและเคารพในพระพุทธศาสนา เขากล่าวว่าข้าพเจ้าเคยคิดว่าตัวเองสามารถอยู่เหนือทุกสิ่ง แต่บัดนี้ข้าพเจ้าตระหนักแล้วว่าพระธรรมเป็นสิ่งสูงสุด ขอให้ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในความดี และไม่กลับไปสู่วิถีแห่งบาปอีกเลย หลังจากนั้นพญามารจึงน้อมลาและเหาะขึ้นไปยังเทวสถานของตนด้วยใจที่สงบและเต็มไปด้วยความเคารพในพระพุทธศาสนา และเหตุการณ์นี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดที่พญามารละทิ้งการก่อกวนพระศาสนาไปตลอดกาล